ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ ช่างเซ้ง มีงาน เกี่ยวกับ Isuzu นะครับมังกรทองนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 90 นะครับอันดับแรกก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสแล้วกันนะครับรอบๆข้างนี้ไม่มีใครนะครับ เดี๋ยวเสียงไม่ชัดนะ แล้วก็ช่วงนี้ต้องขออภัยนะครับถ้าเฟซกับเพจอะไรไม่ค่อยได้ลงหรือไม่ค่อยได้ตอบนะครับพอดีช่างหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับยืนได้สักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ต้องไปเอนหลังพักแล้วนะครับแต่ก็ยังมีงานอยู่เรื่อยๆนะครับก็งานเกี่ยวกับ Isuzu นะครับ เข้ามาใกล้ๆนิดนึงมาเดี๋ยวจะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 90 นะครับจุดสังเกตนะครับก็ฝาทองนะครับแล้วก็จะมี Isuzu 90 HP นะครับตัวนี้ โปรเจกต์คือจัดชุดไล่ข้างซ่อมบำรุงแล้วก็เฟืองมันดังนะครับเราก็จัดเฟืองเงียบใส่นะครับอันนี้ ลูกค้ายกรถยกเครื่องมานะครับยกเครื่องมาเดี๋ยวให้ช่างดูแลจัดการให้ นะครับก็เดี๋ยวเปิด service ฝาหน้าใส่เปลี่ยนซีลเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนชุดซ่อมรอบๆนะครับพวกลูกยงลูกยางฝาวาวนงวาล์วน้ำอะไรพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดฝาทองถอดนะครับ คันนี้ เตรียมติดตั้งเทอร์โบ F55 นะครับยังไงเดี๋ยวช่างจะทำคลิปเป็นขั้นตอน อันนี้ช่างเช็คแล้วนะครับ เครื่องติดดีนะครับ น้ำไม่ดันก็คือเราต้องใส่พวกท่อน้ำขึ้นมานะครับติดเครื่องตรวจเช็คก็คือน้ำไม่ดันไอมีเล็กๆน้อยๆนะครับสภาพเครื่องก็เกือบ 100% พร้อมที่จะติดเทอร์โบได้นะครับแต่ถ้าหากว่าน้ำดัน นะครับแล้วกินน้ำมันเครื่องแบบว่าวิ่ง100 โลนี่กินน้ำมันเครื่องเป็นลิตรครึ่งลิตรนะครับหรือ 200-300 โลกินน้ำมันเครื่องเป็นลิตรครึ่งลิตรนะครับก็อาจจะต้อง overhaul เครื่องก่อนนะครับแต่เรื่องไอระบายนะครับมันเป็นธรรมชาตินะครับว่าเครื่องยนต์มันก็จะต้องมีไอระบายอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดซ่อมบำรุงแล้วก็แก้ไขนะครับ สำหรับช่างเซ้งก็จะมีเปิดแข้ง service ดูเช็คบัวนะครับแล้วก็ เช็ควงเช็ควาล์วนะครับส่วนมากวาล์วก็จะเจอตัวตั้งเนี่ยบางทีก็ลูดมามั่งวาล์วไม่อยู่ในสเปคมั่งนะครับเขตบ้างนะครับแล้วก็พวกระบบท่อหายใจอะไรพวกนี้นะครับก็ยังไงผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนเอาเครื่องยนต์มานะครับส่วนเครื่องตัวนี้ระบบรอบๆตามมาดู ก็จะเขอะๆหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานนะครับท่อนี่ผุหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวช่างจะไล่สนิมทั้งหมด ยกเครื่องมาแบบนี้ก็ดีนะมันจะได้ทำงานง่ายนะครับแต่ก่อนที่เราจะรื้อเราก็ต้องติดเครื่องเช็คก่อนนะครับว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับการติดเครื่องเช็คเราก็อุดท่อน้ำอันนี้นะครับแล้วก็กรอกน้ำใส่เอาไว้นะครับน้ำเต็มเครื่องแล้วเราก็ดูว่าอาการเครื่องมีน้ำดันไหมระบบประกงประเก็นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ดูพวกไอระบายอะไรพวกนี้นะครับก็เครื่องตัวนี้สภาพพร้อมนะครับสามารถติดเทอร์โบได้นะครับโปรเจกต์ของตัวนี้ F55 F55 Pro นะครับทน boost ได้ถึงประมาณ 50-70 ปอนด์นะครับแต่อยากจะบอกนะครับเครื่องอย่างนี้ boost ประมาณ 20 ปอนด์บวกลบก็พอแล้วนะครับถ้า boost เกิน 30 นะครับรับรองข้อเคออยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ ถ้าเราอยากจะ boost เยอะๆมันก็ต้องทำไส้ในเครื่องรองรับนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็แวะเวียนกันเข้ามาดูมาตรวจเช็คมาดูนิดนึง ข้างหลังก็จะมีพวกฟินคอลงคอหลังนะครับอันนี้ยังไม่ได้รื้อนะครับยังมีไฟวงไฟวินอยู่ก็อันนี้ เช็คไปบ้างแล้วนะครับก็เลยมองดูเลี่ยมๆหน่อยนะครับส่วน oil อันนี้นะครับก็จะมี oil มาดูนะ oil นี่จะเขอะเลย oil ตั้ง นี่นะครับก็เดี๋ยวช่างอาจจะตัดระบบน้ำนะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังอาจจะเวียนมาเข้าหรืออาจจะตัดออกไปเลยนะครับแต่ก็มีวาล์วน้ำตามปกตินะครับเพราะว่า oil พอรถเก่าๆนี่จะเจอปัญหาเรื่อง oil แตกบางทีก็น้ำไปอยู่ในเครื่องหรือน้ำมันเครื่องไปอยู่ในหม้อน้ำนะครับยังไงก็เดี๋ยวอาจจะตัดระบบน้ำที่เลี้ยง oil ไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรา วิ่ง ในระยะทางใกล้ๆนะครับหรือเป็นร้อยๆโลเท่าที่ช่างสังเกตนะครับน้ำมันเครื่องไม่ร้อนนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเมืองนอกนี่ก็อาจจะต้องอุ่นให้น้ำมันเครื่องมันร้อนนะครับโอเคก็เดี๋ยว ยังไง เดี๋ยวหลังจากที่ ทำเครื่องยนต์เลี่ยมๆแล้วเดี๋ยวช่างจะทำคลิปเตรียมชุดประกอบเทอร์โบนะครับส่วนเทอร์โบของช่าง อันนี้มีคอมนะ F55 มันจะมีเขาสูงนะครับช่างจะเป็นเขาสูงนะครับปากเทอร์โบจะอยู่แถวนี้นะครับไม่ติดคอมแอร์นะครับสายก็สามารถ ใช้คอมแอร์อยู่ในสเปคเดิมได้นะครับไม่ต้องย้ายไปด้านล่างให้มันวุ่นวายนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ เตรียมสภาพความพร้อมเครื่องยนต์ยุค 90 นะครับใช้งานได้ดีอยู่นะครับปั๊มสายดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดพร้อมติดตั้งเทอร์โบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่างทำคลิปนำเสนอต่อไปนะครับคลิปนี้เกี่ยวกับ Isuzu ยุค 90 ขอบคุณมากครับ